สวัสดีครับพวกเราโอส ก็กลับไปครั้งกับคลิป Battle Vanguard นะครับ วันนี้ก็จะเป็น Shadow Paladin แล้วก็ Kagero นะครับ
ครับ
ส่วนของ Kagero ก็จะเป็นดาวโอลอดเย็นส่วน
โอเวอร์ลอด
Shadow จะเป็น Model Phantom เหมือนเดิม
ของใหม่
ของใหม่
ก็จะเจอกันระหว่าง TA กับ TS นะครับให้มันรู้กันไปว่าใครเก่งเจ๋ง
เก่งๆเหรอ
ใครเป็นหนึ่งหนึ่ง
แต่วันนี้มีตัวละครเสริมครับผมมีนักพากย์ครับผม
ไม่สามไม่สาม
เป็นหนึ่งหนึ่ง
จังหวะนี้ ชาโดเปลี่ยนไปที่2ใบ
เฮีย โอสะดุ้ง
เปลี่ยน 3ครับเปลี่ยน 3 ใบครับครั้งนี้เปลี่ยนกี่ใบครับ
สามใบสามใบสามใบเฮ้ย
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
แค่นี้เปลี่ยน1ครับมือน่าจะดีเลยนะครับผม
มา
โอ้กูร้อนเลย
ชนะเริ่มก่อนเพื่อ
กูถอดเสื้อได้ไหมเนี่ยกูร้อนเลย
ไปจุ
เขาเดินจั่ว
คาเงเริ่มก่อนครับจั่วการ์ด1ใบ
ไลท์จบเธอแล้ว
ไลท์ครับจั่วการ์ดไม่มีอะไรเริ่มจั่ว
ไรจั่วรางวัลผู้แพ้ควิกชิว
เฮ้ย
ควิกคิวครับเริ่มหลังนะครับผมจะได้ควิกคิวขึ้นมือครับนี่เป็น
อยากได้มั่งอ่ะ
8,000
เข้ามาเลย
8,000 ทันทีครับเช็คไม่มีอะไรครับปล่อยเป็นเกรดหนึ่งเข้า
แดมเช็คไม่เยอะ ทำอะไรนะ
turn ของคาเงจั่ว1ใบที่1
อะไร
dam นะครับ
ไลท์
ride เป็นเกรด2 ครับตอนนี้
คอ คอ
เขาแห่เลยครับผม
คอ 8,000
8,000 โจมตีครับควิกคิว การได้
8,000
ไม่ป้องกัน
ควิกคิว ไม่มีอะไรครับเป็นบัตรดับ
16,000
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คดอโจหนึ่ง
เป็น draw trigger อีกแล้วครับ
มาแล้ว อีกแล้วแหละเพิ่งออกใบเดียว
อ๋อ
ไลท์ มอสคาเลต
และเป็น มัสคิวเลตนะครับ เปิด7ใบหยิบมอเด็ดขึ้นมือเลยครับในวันนี้ เขาจะแห่กลับหรือไม่ครับ ลงเป็นเนวานครับ skill เนวานปิดครับ
ให้กูตัดทำไม ไอ้สัส
skill เนวานปิดแล้วก็เรียกเกณฑ์หนึ่งที่มีพลัง 5,000 นะครับผมเรียกเป็นปีกดำครับ skill ปีกดำครับเขาต้องวัด1จั่วการ์ด1ใบนะครับผมแต่ถ้าเราจับมือจะบวก 5,000 แทน จั่วการ์ด
เออดีไว้มีคนภาค
จริง
ไม่ต้องพูดเยอะ
พอปีกดำอย่างแบบเขาต้องวัดจั่วหนึ่งครับปีกดำตรงนี้ได้บวก 5,000 นะครับ
เฮ้ย
มัสคิวเด็ดเปิด7อีกแล้วครับ ไม่เจอครับ
ไม่เจอ ไม่เจอหรือจงใจไม่เจอครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้หมดแหละ
โอเค
ตอนนี้ชาโดน่าจะแห่คืนแล้วนะครับ
ตีไหน
ตีแวน
13,000 นะครับถ้าโจมตี
ได้
vanguard บวก 3,000 ปล่อยครับไม่มี
ไม่มีทิกเกอร์
trigger เป็นเรเฟ
15,000
มิด
เป็น 15,000 ครับ
13,000
มิด
13,000 ครับมิดทันทีเช็คเป็นคีครับ
เฮ้ย
13
อ๋อ
แต่ไม่มีอะไรครับผมเข้า
24มิดมิด เอาเดินจั่ว
turn คีคาเงที่2 dam เข้า turn จั่วครับ
มือกี่ใบ
หามือเลยครับ
แปดไป
มือ8ใบครับ
ไลโดเดียน
ride เป็น DN เลยครับผม
เอ้ย
ฟอส มันจะได้เล่นเกมฟอสทู
force two ทันทีครับเหมือนเขาจะปิดหรือจะกดดันในเกมนี้หรือเปล่า
คิว สวัสดหนึ่งแวนบุก15,000สกิลเกตหนึ่ง
กดเทค van เกตหนึ่งนะครับบอกว่า soul blast ที่หนึ่งตัว 15,000 ครับเป็น vanguard นะครับ
คอ อ่ะตีเลย2 8 2
โอ้หลอดตี28,000 2 critical ครับเป็น
เข้าเลย
force two ครับเข้าเลยครับเช็คเป็น
วินได้ ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
heal trigger ครับ heal ได้ครับ dam เท่ากัน
พลัง แอมพลังแวนเลย
พลัง van เลยครับ
พลังฮิว
เป็น heal อีกใบครับแต่ไม่ได้ heal ครับจังหวะนี้
พลังค่านี้เอ้ยพลังค่านี้
ฮิวทิกเกอร์พลังแวน
ปล่อยเป็น heal ครับชาโด เป็นมาสคิวเลตไม่มีอะไรครับ
กิว ตีเทคมือ4ใบตังหวะก็มือถอดโซ่หนึ่ง
บาสโซบานะครับ stand ครับลบได้หนึ่งครับ
ลุกลบได้ เมื่อกี้ trigger นี่ trigger นี่ก็จะเป็น38 2ขีด
382คีเลยครับ
40,000
40,000 ได้หนึ่ง
อันนี้ลูกเดียวครับ
อีกหมื่นจะเป็น
โอเวอร์ลอดจะเช็คที่ไดเดียวนะครับ
อีกหมื่นมิดใช่ใช่
มิด
ได้เช็ค
มิดทันทีเลยครับเช็คเป็นโอเวอร์ลอดไม่มีอะไรครับ
ไม่มี trigger อันนี้26ตี van
26ตี van ครับ van ยืน20,000นะครับในทิกหนึ่ง
ขอ10,000
ขอหมื่น
กัด 15,000
8,000ตี rear ที่2เทค
8,000ตี rear guard ครับทิก2เทคนะครับ
เสร็จ
ผ่านเลย
โอเคครับเสร็จทันทีเข้า turn จั่วเข้า turn เมโลที่3 damage นะครับไล่เป็นมอเด็ดเลยครับผม force
ไอ้ มอเดลแฟนทอม
เฮ้ย
one ให้ rear guard ครับ
มันจะปิดกูเลยปะเนี่ย
เนวัน skill นะครับเรียก 5,000 เหมือนเดิมครับเทคเธอละครั้งนะครับ
หาย
ห้า
หาย
กูรู้เลยอยู่ไหน
ใส่ใบเดียวดีเพื่อนรัก
แต่ใบเดียว
เป็นปีกดำเหมือนเดิมครับ เขาจะทำเทคหรือไม่ครับ แน่นอนว่าบาสจั่วหนึ่งใบครับผมเหมือนเดิมเลย
ของฟรี
มือฟรีครับของฟรีจั่วหนึ่งใบ ลงเป็นบาสเตอร์ดาร์ได้ฟอร์สครับหนึ่งใบเป็นเทคของมอเดนนะครับเมื่อบัตเตอร์ดาร์ลงไม่เธอละครั้งจะได้ฟอร์สทีละหนึ่งใบ
เอ้ย เอ้ย ได้บัตดาร์ได้ฟอนต์ด้วยเหรอ เอ้ย
และฟอร์สอีกใบครับเป็นบัตเตอร์ดาร์สองเลนเลยครับ
มันโกงจังอะ
20,000แวน
20,000นะครับบัตเตอร์ดาร์
20,000 ไอ้20,000
35
เข้าเลย
35,000นะครับ
ไม่มี trigger
แต่ตาตี13นะครับแวน
สองได้เข้า
ลุ กบัตดักแล้วก็ skill มอเดนครับบัตหนึ่งตีหนึ่งแล้วก็บัต
จะไล่อะไรเด็กกู
หนึ่งใบครับแล้วก็ลุกบัตดักทั้งหมดออบอร์ดนะครับบัตดักหนึ่งใบ
เมื่อกี้เปิดปากจะไล่อะไรเด็กกูเข้า
เข้าเลยครับ
พลังวันจั่ว
เป็น draw trigger อีกแล้วครับครั้งนี้
40,000
ตีแบน
ตีแหวน
พลังแวน
เป็น trigger อีกแล้วครับ
final turn
คางเง
ファイナルターン
ประกาศ final turn นะครับ
draw ride the end
ไลเป็น The End ครับ
force two ให้ rear guard
force two ให้แอร์โมนะครับ
skill counter blast หนึ่งตัวนี้นะ retire ตัวเองเลือก rear guard ฝั่งข้ามสามตัวที่เหลือไม่ได้เลือกจริงเลือก
retire ตัวเองครับ
นั่นแหละเลือกสามตัวหลังแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เลือกให้ยิง
โอเคครับ skill เกรดหนึ่งนะครับบอกว่า counter blast หนึ่งครับเลือก rear guard อีกฝ่าย 3 ตัวนะครับ
อันนี้เห็นยิง retire ใช่
ให้ไว้ชีวิตครับและที่เหลือ retire หมดครับเป็นไฟเตอร์เป็นเลือกเกรดหนึ่ง3ใบด้านหลังครับเลยต้อง
ใช่แล้ว
retire บัตดัก2ใบนะครับ
กิวความหนึ่งคอโซ
skill ครับ skill เกรด2นะครับบัตหนึ่งยัสโซถ้าจะการ์ดโอเวอร์ลอดขอการ์ด2ใบทันทีครับ
ต้องติดชื่อเรียนด้วย
ติดชื่อ DN นะครับต้องติดชื่อ DN
ไปเลย
ตอนนี้ไฟเตอร์เบนแห่เลยครับ
13,000 2ที่ของการสองใบ
13,000 2 critical ครับขอการ์ด2ใบ วันนี้ไฟเตอร์เวกตัวที่นั่งลำบากครับ
สองได้
อันนั้น33 2ได้นะ
28,000 33,000 2ได้ครับ
หนึ่งได้ไม่มี trigger
first check ใบแรกเป็น Overlord ครับ
critical trigger
เป็น critical trigger ครับ
ทุกอย่างให้ van เลย
ส่งทุกอย่างให้ van เลยครับ
skill ใน soul มี Overlord ทิ้งมือสามใบ
ทิ้งมือ3นะครับ
ลุกลบได้บวกหมื่น
ลบ1ได้นะครับแล้วก็บวก 10,000ครับ
เท่ากับบวก trigger หนึ่งบวก20,000 33 3ที่
33,000 3คีขอขาด2ใบเหมือนเดิมครับ
ขอการสองใบ
เช็คได้เดียว
เช็คแน่1ได้นะครับ
นั้นจะเป็น 4 3 3 3
เท่าไหร่นะ
ก็ไปกาดเลยครับแล้วก็กาดเพิ่มอีกหนึ่งใบครับ
ไดเช็ค มีทิกเกอร์สกิล
ไม่มี trigger นะครับ skill Overlord counter blast
ยูซี ต่ำกว่าความหนึ่งเอา โซ่
soul blast นะครับ
ลุก
stand ได้อีกรอบครับเป็น wave ที่3 ครับ
มือใบเดียว
เคย
เลสโก้
มือ wave มือคางเงเหลือใบเดียวครับ
21
กัน
เอานี่ตีสองขี้สอง
ヒールトリガー1枚回復。
คีนะครับเปิดเป็นมัสคิวเด็ดได้
ไปเลย
heal trigger ครับได้ heal หนึ่งใบ
อยู่ได้ไปเลย33,000 สามขี้ไม่มีได้แล้ว
แต่มือหมดแล้วครับฝั่ง
俺の勝ちだ。分かっています。
ดู
เลน
ปล่อยเลยครับเป็น critical เป็น
เคย
draw trigger ครับจบเกมที่คาเงชนะครับผม
คาคาเตคอย
ก็จบไปกันแล้วนะครับโดยคลิป6นาทีนะครับจบไวมากนะครับ
ปกติเหรอ
ก็ผู้ชนะเป็นคาเงนะครับที่เล่นเกมเร็วมากกว่าครับผู้แพ้ก็เป็นชาโด
พี่จะตัด
ก็
โอเค
จบกันแค่นี้นะครับคลิปของวันนี้เป็นคาเงกับคาเง ODN ครับโอลอดกับชาโดพลดินมอเดลแฟนทอมนะครับผู้ชนะก็เป็นคาเงไปครับผมจังหวะนี้
ชาโด ชาโดมอเดครับผม แล้วก็
วันนี้เรามีประกาศนะครับวันที่31นะครับทางร้าน
โอโซ
Yellow Bee นะครับการเกมประชาธิป 119 มีจัดแข่งนะครับผม
รีบอะเรารีบ เป็นจัดแข่งสิ้นปีนะครับ
ครับผมเป็นจัดแข่งสิ้นปีนะครับสามารถมาแข่งกันได้ครับ
คลิปนี้ลงวันไหน
วันนี้
วันนี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดสนใจอยากดู list หรือว่าอยากเห็นคลิปต่างๆเพิ่มสามารถไปดูเพจได้ที่เพจ Facebook นะครับโอสูได้เลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับที่ร้านการ์ด Yellow Bee นะครับการ์ดเกมที่ประชาอุทิศเท่าไหร่นะ
119 ฝั่งตรงข้ามสุดยอดราเมง
119 ถึง 121
ครับผมสามารถมาดูสินค้าหรือว่าสามารถมาเล่นกับพวกเราได้ที่ร้านได้เลยครับครับผม
โอเคครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
เจอกัน